คนไข้ที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น หมอนรองกระดูกเสื่อม นะเกี่ยวกับกระดูกสันหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะหมอนรองกระดูกเคลื่อนมาด้านหลังเนี่ย อาจารย์จะสอนท่าเดียวนะแล้วก็กลับไปทำท่าเนี้ยทุกวัน นะท่าเดียวจริงๆนะครับ ท่าเดียวแต่มีหลายหลายท่านะ step เดียวอะ เริ่มต้นเนี่ยนะที่ ไอ้ พลอยสอนคนไข้นะเริ่มต้นก็คือเราชันตั้งศอกขึ้นนะท่าเดียวจริงๆนะเริ่มไปท่านอนคว่ำก่อนนะให้เงยหน้าใช่ไหมพลอยเงยหน้าขึ้นอย่างนี้นะเงยไว้เลยเนี่ยเงยแล้วก็แอนขึ้นมาดิ อย่างนี้ เอาลงอย่างนี้นะ ขึ้น เงยไปสิก็เห็นบอกให้เงยไม่ใช่เหรอเอาลง บอกเงยเงยบอกป้าเงยเราเงยบ้างสิเงยไว้ เราจะรู้ว่ามันเงยมันได้ไหมหรือว่าทำไมคนไข้ไม่ชอบเงย10 ทีนะ หรือว่ายังไงมันต้องไม่เงย เงยจะดีกว่าไหม
อืม เงยดีกว่า
ฮะ ฮะ
เงยมันก็ดี
เงยมันก็ดีกว่าเราก็จะลืมใช่ไหม
มันก็อืม ใช่
นะ10 ทีนะ นะ เงยไว้จับกลางไว้นี่10 ที เสร็จแล้วพอ10 ที ไม่ยกท้องนะ ท่านี้10 ทีนะเราก็เอาลงไป เป็นท่าที่2นอนตะแคง นี่ จำให้ได้นะนอนตะแคงเห็นไหม หมอพลอยทำให้ง่ายๆนี่งอขาเข้ามา จับตรงนี้เห็นไหม ดูซิมันยากไหม เหยียดออกไปยกขึ้น ยากไหมเอาลง
เมื่อย
ก็ไม่ยากใช่ไหมเมื่อย นี่ทำไป2 ทีบอกเมื่อยแล้วนะฮะแข็งแรงมาก เห็นสอนให้ทั้งวันบอกเมื่อยอ่ะ10 ทีขาไม่ค้างนะครับไม่ค้างยกขึ้นเราก็ไม่ต้องไปค้างนะมี ไอ้บางคนไปค้างไว้โอ้โหเป็นมาทั้งตัวเลยยืดไปหมด10 ที ท่านี้ทำกี่ข้าง
ทำสองข้าง
สองข้างก็เปลี่ยนอีกข้างหนึ่ง10 ทีสมมติ10เปลี่ยนข้าง ไม่ยากนะครับทำสองข้างนะนี่ เห็นไหมมันจะจำผิดจริงๆนะขนาดเป็นหมอยังจำผิดได้ยก นี่ นะ ให้เท่ากันนะถ้ามันเท่ากันแปลว่า มันดีแล้วนะอันนี้ก็คือ10 ทีเหมือนกัน ทำทุกวันจะไม่มีปัญหาได้ พอครบ10 ทีแล้ว ถ้าต่อไปถ้านอนหงายเห็นไหมนอนหงายก็ไม่ยากก็ดึงขาเข้ามาใช่ไหมดึงที่พลอยดึงเข้าไป ปล่อยยกหัวก็ได้ไม่ยกก็ได้ยกหัวดีไหม เอาลง ปล่อยดิ
หัวจะหนักได้ดี
ปล่อยดิเอาไม่ใช่ดึงดิ ปล่อย ยกหัวดิ อันไหนดีกว่ากัน
นอนดีกว่า
นอนดีกว่า
เอาหัวลงดีกว่า
ถ้าไม่มีแรงก็ยกหัวขึ้นมาปล่อย ก็ได้ใช่ไหมยกหัวก็ได้ไม่ยกก็ได้เห็นไหม เห็นไหมเราจะได้ฟิลได้ว่ามันเป็นยังไงดึงเข้าไป ค้างไว้1 10ก็ได้ปล่อยอย่างนี้นะอันนี้ก็คือยืดหลังแล้วก็กับการยืดกระดูกสันหลัง นะ10 ทีเหมือนกัน10 ทีไงนับไว้ค้างไหม1 2 3 10ปล่อย แล้วก็ท่าสุดท้ายพอเราดึงเสร็จแล้วก็ตั้งขาขึ้นอ่ะอันนี้ก็ชันเข่าขึ้น ชันเข่าไว้ อ่ะ ไป อันนี้แล้วก็ยกขึ้นมาทำไปเลยมันจะได้ ฟิลได้ ต้องยกหัวขึ้นไหมดึงดิ
ยกก็ได้ไม่
ยกขึ้นสิ มันจะดึงได้แรงขึ้น การที่คนไข้ยกหัวก็ไม่ได้ผิด แต่ระวังเรื่องปวดคอไม่ใช่ว่าห้ามยกก็คือหรือว่าแต่ถ้าจริงถ้าเราแอนดึงเข้าไปแล้วแอนไม่ใช่เงยหน้ากันสิ มันนี่จะตึงมากนะถ้าแอนจะตึงมากไม่ใช่ว่าแอนแล้วตึงน้อยนะถ้ายกหัวนี่จะตึงน้อยอย่างเงี้ยจะตึงน้อยแต่มันจะมีแรงนะครับก็เหมือนกันอันนี้ก็คือค้างไว้1 2 3 4 10ก็ ครบ10 ครั้งทีละข้างแล้วค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนก็ขานี้มาอย่างนี้สอดตรงนี้นะอย่ามาอ้อมนะคนไข้ชอบอ้อม อย่างนี้ ก็ค้างไว้แล้วก็ปล่อยเหมือนกัน10 ที นะพอเราทำครบอย่างเงี้ยมันเป็นการบริหารตอนเช้าถ้าเราทำตอนเช้านี่คือเราเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานไม่ให้มันเป็นแต่ถ้าเกิดเราตอนเย็นเรามีเวลาเราทำเนี่ยมันจะเป็นการจัดให้หมอนรองกระดูกเราเข้าคืนนะทำเช้ากับทำเย็นวัตถุประสงค์ต่างกันแต่ดีทั้งคู่นะทำทุกวันท่าเนี่ยดีมาก โอเคนะ